ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล ผมยังคาใจในเรื่องของช่วงล่าง ถ้าปรับปรุงแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะครั้งที่แล้วที่เรารีวิวกัน เราบอกว่าช่วงล่างของเจ้า Geely EX five เนี่ยแปลกๆ กึ่งกลางมาก ช่วงล่างเขาไม่เนียน นี่คือเจ้า Geely ex five ในรุ่นท็อปที่สุดคือรุ่น Pro ราคาค่าตัววันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แรงนะ สองร้อยสิบแปด ม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ในครั้งนี้ทาง Geely ได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมด แต่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรน่าสนใจ ตึงตังน้อยลง เออ จริงด้วยเว้ย ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่มาตรฐานที่ควรจะเป็น ดันหายเลย เออ เนี่ย Geely แบรนด์ใหญ่ การพัฒนาพวกนี้ดี ฉลาด สวยๆ ดีใจแทนลูกค้านะ ผมปรบมือให้กับช่วงล่างที่ถูกปรับแต่งมา ดีพอที่จะแข่งกับเพื่อนๆได้ ไม่ได้แย่กว่า ผมอยากให้แฟนๆไปลอง เงินเราเราต้องเป็นคนเลือกให้ถูกใจเรา โอ้โห ค่ายจีนฟัดกันหนักเหลือเกิน สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุปฐมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับกลับมาเจอกับแบรนด์นี้ รถจีนแบรนด์นี้อีกหนึ่งครั้ง นี่คือเจ้า Geely EX five ในรุ่นท็อปที่สุดคือรุ่น Pro ราคาค่าตัววันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่หมื่น บาท หลังจากที่หมดแคมเปญฉลองครบรอบของธนบุรีพาณิชย์กันไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันแปดสิบสี่ คันได้ราคาลดพิเศษ สี่หมื่น บาท แต่นี่กลับมาราคาปกติแล้วที่ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้มีอะไรแปลกใหม่ ทำไม autolifethailand.tv ถึงต้องพาท่านผู้ชมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะครั้งที่แล้วที่เรารีวิวกันจำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ เราบอกว่าช่วงล่างของเจ้า Geely EX five เนี่ยแปลกๆ ช่วงล่างเขากึ่งกลางมาก ช่วงล่างเขาไม่เนียน เราไม่ประทับใจในช่วงล่างของเจ้า Geely ex five ในวันที่เราลองขับเมื่อครั้งที่แล้วในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับทาง Geely นะครับได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมด ได้มีการปรับปรุงพัฒนาช่วงล่างใส่เหล็กกันโคลงเปลี่ยนสปริงใหม่ เปลี่ยนเลยนะไม่ได้ปรับค่า K ของสปริงนะ เปลี่ยนสปริงใหม่ เพื่อให้ช่วงล่างของเจ้า Geely ex five เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แต่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรน่าสนใจ เราจะไปลองขับกันอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้า Geely EX five รุ่นนี้รุ่นที่ปรับช่วงล่างใหม่นี้คือรุ่นที่ทาง Geely ประเทศไทยบอกว่าจะเป็นรุ่นที่ส่งมอบให้กับลูกค้า ในรุ่นแรกที่เราลองขับนั่นคือเป็นรุ่น Pre-Production ให้เรามาลองให้เรามาสัมผัส ให้เรามารู้จักกับ Geely EX five ในระดับหนึ่ง แต่รถที่ลูกค้าจะได้รับส่งมอบจากธนบุรีพาณิชย์หรือจากจีลี่ประเทศไทย คือรถที่ได้ถูกการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงพัฒนาช่วงล่างแล้ว นี่คือช่วงล่างที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าทั้ง หนึ่งพัน กว่ารายที่จองไปแล้ว และลูกค้าใหม่ทุกท่าน จะได้ช่วงล่างนี้และจะพาเข้าไปดูในเรื่องของ ออปชันฟังก์ชันซอฟต์แวร์บางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไป Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ระบบนำทางของเขาก็ใส่มาให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไร Car Link ก็มีนะ สามารถที่จะ mirror โทรศัพท์ของเราขึ้นหน้าจอได้เล่น YouTube ได้ดูหนังฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้ ได้มาครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองขับกัน ผมยังคาใจในเรื่องของช่วงล่าง ถ้าปรับปรุงแล้วจะเป็นอย่างไร พละกำลังแรงม้ายังเหมือนเดิมนะ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหน้า สองร้อยสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์อาว เป็น short blade แบตเตอรี่นะ เป็น แอล เอฟ พี ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ทันสมัยใช้ได้เลย ระยะทางในการวิ่ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เอ ซี รับได้สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ถือว่าใช้ได้ ถ้าบ้าน สาม เฟสนะครับ ใส่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สบายๆ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ก็ หก ชั่วโมง ถ้าแบตเตอรี่คุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่ผมชาร์จไฟนะครับ ในตัว เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะ เจ้าตัวนี้รับอยู่ที่ เก้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวก็โอเค บวกลบนิดหน่อยไม่มีปัญหา อยากรู้ว่าช่วงล่างที่เปลี่ยนไปปรับปรุงให้ดีขึ้น ใส่เหล็กกันโคลงเปลี่ยนสปริง จะทำให้รถคันนี้เนี่ยแน่นขึ้น หนึบขึ้นมากน้อยแค่ไหน เพราะครั้งที่แล้วขี้เหร่มากช่วงล่างไปครับทุกผู้ชมครับ มาดูกันดีกว่าว่าลูกค้า Geely ex five เวอร์ชันนี้จะได้รับรถที่ปรับช่วงล่างแบบนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวรู้กันครับ ครับตอนนี้ครับขึ้นมาแล้วในเจ้า Geely ex five รุ่นท็อปสุดของเขานะครับ รุ่น Pro โอ้ปรับช่วงล่างใหม่ ใส่เหล็กกันโคลง เปลี่ยนสปริงให้มันมีความแน่นหนึบมากขึ้น ความตึงตังน้อยลง เออ จริงด้วยเว้ย ถนนเส้นนี้ผมก็ขับเจ้า Geely เมื่อตัว ครั้งที่แล้ว ความตึงตังหายไปนะครับมันครั้งที่แล้วเนี่ยมันออกจากกึ่งกลางกึ่งกลางหน่อย อันนี้ต้องยอมรับนะว่า Geely ของทางธนบุรีพาณิชย์นะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเขาฟังเสียงสะท้อนนะ เสียงมุมมองจากพวกเราว่าเรามองว่าช่วงล่างมันยัง ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มาตรฐานที่ควรจะเป็น เขาก็นำไป วิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ปรับปรุงช่วงล่างใหม่นะครับเฮ้ยออกมาดีขึ้น อันนี้เราดีใจแทนลูกค้านะ นี่เดี๋ยวผมปรับโหมดการขับให้เป็น comfort กันดีกว่า นะครับอ่ะแต่ว่า โหมดการขับเนี่ย comfort เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะมอเตอร์นะครับ ปรับเฉพาะมอเตอร์พวงมาลงพวงมาลัยไม่เกี่ยวเนี่ย แรงนะ สองร้อยสิบแปด ม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เหลือเฟือในการใช้งานในชีวิตประจำวัน smooth มาก อัตราเร่ง smooth ในตัวที่แล้วเนี่ยช่วงล่างมันก้องแก๊งไป ตัวเนี้ยช่วงล่างแน่นขึ้นหนึบขึ้น อันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่าดีใจแทนลูกค้าของ Geely ที่โอ้จะได้รับช่วงล่างชุดนี้เลย ดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะกว่าตอนที่เราขับในตัวรุ่นที่เป็น pre-production แน่นขึ้น แต่การโยนของตัวรถนะครับท่านผู้ชมครับ ในเจ้า Geely ex five เนี่ย อันนี้ขึ้นคอสะพานนะ นะยุบยุบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีความนุ่มอยู่นะ นะมันยังไม่สปอร์ต ก็รถในกลุ่มนี้นะครับ เป็น เอส ยู วี ในกลุ่มนี้ก็เน้นความเป็นรถครอบครัว นะขับชิวๆดี แต่ถ้าคุณโยก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปซ้าย ยังไงช่วงล่างหลังก็ย้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยรถกลุ่มนี้ไม่ว่าคุณจะขับในโหมดไหน Eco Normal Sport ขับให้เนียนนะครับ ไม่มุดซ้ายไม่มุดขวา เพราะช่วงล่างแม้จะมีการปรับเซตแล้วก็ตาม ช่วงล่างก็ยังเป็นครอบครัว ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบนี้ไปชิวๆ ถ้าแบบนี้ดีเลยนะ เนี่ยขับไปแบบนี้ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยทะลุไปร้อย ถ้าคุณทางตรงๆแบบนี้ นะครับ ยังไงช่วงล่างมันก็เอาอยู่ แต่ถ้าคุณมาในความเร็วสูง นะ เนี่ยเห็นไหม เลื้อยละนะครับ ดังนั้นเนี่ยรถมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ขับเร็วขับซ่า แต่ขับได้ไหมเร็วได้ไหมเร็วได้ จะเร่งทรงเร่งแซง ได้นะเร่งแซงได้เลย พละกำลังล้นล้นเหลือๆ แต่คุณจะไปหมุน ไม่ตอบโจทย์ใดๆนะครับเนี่ย มันไม่ใช่นะ อันนี้บอกไว้ว่ารถถูกออกแบบมาให้ใช้งานในลักษณะไหน นะครับ ผมขับเจ้าตัวนี้ นานนะ โหมดที่ผมใช้ผมบอกได้เลยผมใช้ Eco มันเนียนมันสบาย นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มามันก็พอเพียง Head Up Display หน้าจอคุณก็เห็นทุกอย่างบริเวณหน้าจอคุณจะมาปรับระบบช่วยขับนะครับ Driver Assist เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะมาเป็น ไอ ซี ซี นะครับอ่ะผมกด พอคุณเป็น ไอ ซี ซี นะครับ เป็น Intelligent Cruise Control นะครับ กดปุ่มที่บริเวณ พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายนะ โอเค จึ๊ก ทำงานแล้วนะครับ นี่ นะคุณอยากจะเพิ่มความเร็วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปเนี่ยผมเพิ่มความเร็วเป็นหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งความเร็วไว้นะ ไอ ซี ซี เนี่ยจะ control รถให้อยู่ในเลนด้วยนะครับรักษารถอยู่กลางเลนด้วยแต่ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยตามรถคันหน้าอย่างเดียวไม่ได้รักษารถอยู่กลางเลนไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนฟังก์ชันการใช้งานต่างกันนะ อ่าถ้า ไอ ซี ซี นี่ก็คือ ครบหมดนะครับเนี่ยปล่อยให้เขาขับ แต่เขาบอกให้เราจับนะอ่าแต่เพียงแต่ผมอยากจะให้แฟนๆเห็นว่า เนี่ยเดี๋ยวโค้งถนนโค้งเขาก็จะไปตามถนน ฉลาด แล้วก็เซ็นเซอร์ดีกล้อง เอ ดี เอ เอส แม่น เนี่ย ใช้ได้เลยแล้วรักษารถอยู่กลางเลนเนียนด้วย เออเนี่ย Geely แบรนด์ใหญ่นะครับการพัฒนาพวกนี้ดี อันนี้ยอมรับนะครับเนี่ยแต่ก็ ให้เราจับพวงมาลัยแต่อยากให้แฟนๆเห็นเท่านั้น ว่ามันสบายดีนะครับแล้วถ้าเราจับไว้ด้วยอันนี้ จับไว้นะครับก็พยุงพยุงพวงมาลัยไว้ทุกอย่างปล่อยให้เขาคำนวณแต่เราก็ต้องพร้อมเข้าไปควบคุมเขาต่อเนื่องทันทีนะครับแต่เนี่ยอยากจะขับแบบผ่อนคลายบ้าง นะสบายๆให้รถมันวิ่งของมันไปเองนะครับเนี่ยก็ให้เขา จัดการนะ เนี่ยแล้วมีเนี่ย Lane Keep Assist Pre-Collision Assist Intelligent Reminder เนี่ยทุกอย่างเราเซตได้หมดนะครับเนี่ยแล้วสั่งงานด้วยเสียงก็ค่อนข้างฉลาดนะสั่งงานด้วยเสียง นะครับค่อนข้างที่จะดี ผมจะบอกว่าผมร้อนนะ Hi Geely I'm hot
Okay.
นี่ครับเมื่อกี้จากสิบเก้าองศาเหลือสิบเจ็ดอ่ะ Hi Geely
How can I help?
I'm cold
All right.
นี่ครับเพิ่มมาเป็น สิบเก้าจุดห้า องศาลดให้สององศาเลย ก็สั่งได้ครับสั่งเปิดซันรูฟปิดซันรูฟสั่งได้นะครับ ตัวพวกนี้ผม
I am sorry, but I can't help you right now.
ผมถือว่าเขาก็ฉลาดระดับหนึ่งนะแต่อาจจะต้อง เรียนรู้คำสั่งแล้วก็ให้ทั้ง ตัวรถแล้วก็ตัวเรา นะครับเรียนรู้ด้วยกันแล้วมันก็จะสั่งงานเปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง นะครับทำได้หมดแต่นี่เราติด กล้องอยู่นะครับเราเลยไม่ได้สั่งเปิดหน้าต่าง และเขาสามารถที่จะแยกซ้ายขวาได้นะถ้าสมมุติว่าคำสั่งนะครับผู้สั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะแล้วบอกสั่งเปิดหน้าต่างจะเป็นเปิดกระจกด้านซ้ายนะ ถ้าผมสั่งด้านขวากระจกขวาจะเป็นคนเปิดเฮ้ยมันแยกซ้ายขวาได้อันนี้เจ๋งมากฉลาดขึ้นเยอะนะครับรถในวันนี้นะครับรถไฟฟ้าวันนี้ฉลาดขึ้นเยอะ ระบบช่วยขับมาดีนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบปิดได้เนาะมาที่ Driver Assist นะครับ Lane Keep Assist ก็ปิดซะนะครับนี่ เวลาขับทั่วไปเราก็ไม่ต้องให้เขาเข้ามาเตือนหรือว่ามาอะไร ไม่งั้นมันก็จะดึงเราอยู่ตลอดเวลา อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับว่าอยากจะใช้หรืออยากจะไม่ใช้นะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ระบบช่วยขับ ผมปิดระบบพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีมันเข้ามารบกวนเรา เราก็ขับชิวๆ เพราะตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Eco โหมด Eco นี่ก็จะกินไฟอยู่ในระดับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โหมด Eco นะครับ ก็จะกินไฟ จะ อยู่ในตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลนะครับ ถ้า Eco นะ แต่ถ้าสปอร์ตคุณก็จะโดนไปอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโล ถ้า normal ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลวัตต์อาว ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่พละกำลังของมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย นะ แต่ช่วงล่างดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะมาก คุณสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ อย่างตัวนี้ Carbit Link Carbit Link นี่คือเจ้าตัวแอปที่สามารถที่จะเชื่อม นะครับกับ iPhone เป็น Mirror ได้เลยนะครับ เล่น YouTube ได้เล่น Netflix ผ่านทางมือถือขึ้นไปที่หน้าจอนี้ได้เลย นะครับ ก็มี option ฟังก์ชันที่น่าสนใจเยอะ แล้วก็เป็น option ฟังก์ชันที่ติดมากับรถเลยนะครับ ไม่ได้มี อะไรที่ต้องไปแต่งเสริมเติมแต่งแล้วแต่ นี่ก็ทำได้หมดนะครับ ดูแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์โชว์กันจะจะนะ มีเบาะนวดด้วยนะครับ นวดทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็เป็นระบายอากาศด้วย อันนี้ผมชอบ นะครับ มันสบายดีนะ เวลาอยู่แบบเรียกว่าอะไรขับรถเพลินๆก็เนี่ยเบาะนวดนะครับเนี่ย สามารถที่จะเซตได้เลยนะว่าเราอยากจะนวดแบบไหนอย่างไร มีให้เลือกหลากหลาย ระดับการนวดนะครับ เจ้า Geely ex five เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็โอ้ลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะนะครับในความเป็นแบรนด์ Geely เขาก็พัฒนาออกมาดี ฉลาดรถเป็นรถที่ฉลาดคันหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เป็นรถที่ตอบโจทย์ในการขับแบบจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้เราจะทำกันเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าเราเคยพาท่านผู้ชมชมรอบคันกันไปแล้วนะครับ เราเคยพาขับกันไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตัวจริงเสียงจริงดีกว่า ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ เครื่องเสียง Flyme Sound ถ้าเป็นระบบการขับก็เป็น Flyme Auto นี่ก็คือเป็นของ Geely เขาก็ไม่มีปัญหาเครื่องเสียงก็ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ปรับแต่งเครื่องเสียงได้หลากหลายรูปแบบ อันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบรถที่มีลูกเล่นเยอะๆก็โอเค นะครับ มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการปรับแต่งจูนช่วงล่างแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรครับผม ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะท่านผู้ชมครับ วันนี้มากันแบบคร่าวๆ ไม่รบกวนเวลาแฟนๆเยอะ อยากจะเรียนให้ทราบว่าทาง Geely ได้ปรับปรุง tune up ช่วงล่างของเจ้า Geely ex five ใหม่ ตัวนี้เป็นรุ่นที่จะส่งมอบลูกค้าทั้งซอฟต์แวร์ทั้งตัวช่วงล่าง ใส่เหล็กกันโคลงเปลี่ยนสปริงใหม่จากตัวที่เราลองขับที่เป็นรุ่น Pre-Production ดีขึ้นเยอะนะต้องบอกแบบนี้ว่าเออใช้งานดีขึ้น แต่ถามว่ายังนิ่มอยู่ไหมก็ยังนิ่มอยู่แหละ เวลาขึ้นคอสะพานก็ยังยึบยึบยึบอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณขับแบบเรื่อยๆ ขับแบบครอบครัวใช้งานในชีวิตประจำวันไม่มีปัญหา โหมดการขับขี่ Eco Sport Comfort ผมแนะนำเราใช้ Eco พอ เพราะพอเป็น Comfort นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ normal ทั่วไปนี่แหละ มันหนักไปเนี่ยกดยังโอ้โห พุ่งพรวดพรวดเลย ในมุมมองผมนะ ช่วงล่างถึงแม้ว่าจะปรับมาแล้ว มันก็ยังไม่ได้รับกับพละกำลัง สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ สองร้อยสิบแปด แรงม้าได้เท่าไหร่ ยิ่งมาเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย กด โอ้โห ดันหายเลย เนี่ย แล้วช่วงล่างมันนิ่ม มันเลื้อยละนะครับ พอกดกดไปเนี่ยมันเลื้อย ช่วงล่างมันเลื้อย แล้วถ้าเราไม่คุ้น เราไม่ชำนาญเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะรถมันจะไหลๆนะ ปรับ Eco ไม่ว่าคุณผู้หญิงนะครับ หรือคุณผู้ชายเชื่อผมเลยนะครับ ผมใช้รถไฟฟ้ามาเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้โหมด Eco นะ ผมว่ามันอยู่ในพละกำลังที่เรา control ได้ เวลาตกใจหรือว่าเวลาเกิดอะไรไม่คาดฝันเนี่ย มัน control ง่ายกว่า control ง่ายกว่าโหมด normal หรือ sport เยอะแยะนะครับ และช่วงล่างด้วย รถจีนส่วนใหญ่เซตช่วงล่างออกมาไม่ใช่สปอร์ต ที่รถจีนที่เซตออกมาได้เป็นสปอร์ตแล้วอยู่ตัวดีๆ ก็เห็นจะมี เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี สี่ ใช่เนี่ยเซตออกมาเป็นสปอร์ต อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารถอื่นๆเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวที่ถูกเซตออกมาเป็นสปอร์ตนะ แต่เซตออกมาเป็นสปอร์ตก็ไม่ได้ว่าจะดีทุกอย่าง เซตมาเป็นสปอร์ตคือแข็งหลังดีดนะครับ นั่งไม่สบายแต่มันขับสนุก ฟังก์ชันใช้งานเห็นไหมมีบวกมีลบ อย่างตัวเนี้ยให้ฟังก์ชันการขับขี่มาดี มีระบบช่วยขับที่ดีมากๆ อย่างนี่ ไอ ซี ซี นะครับ ก็คือกดเข้าไปปุ่มเดียวทุกอย่างถูกเซตไป ช่วยขับละเรียบร้อยนะ รักษารถอยู่กลางเลน ดึงพวงมาลัยกลับรถอยู่ในเลนนะครับ วิ่งตามรถคันหน้า สวยๆ แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งไปชิวๆมันก็ช่วยเราได้เยอะ และค่อนข้างที่จะแม่นยำใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ตัวกล้องนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำเลย อันนี้พอที่จะไว้ใจได้ระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเราต้องเป็นคนควบคุมรถ อันนี้เป็นแค่ระบบเข้ามาช่วยนะ ผมปรบมือให้กับช่วงล่างที่ถูกปรับแต่งมาทำมาได้ดีขึ้นเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวช่วงล่างที่เอาไปซิ่งเอาไปซ่า ยังเป็นช่วงล่างที่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเซตมาเป็นแบบนี้ นิสัยเขาเป็นแบบนี้ การ regen นะครับ คันเร่งนะครับ การใช้คันเร่งมี auto low medium high ก็ปรับเป็น auto ก็ได้ ถ้าเราไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะครับ เบรกก็เหมือนกัน comfort และสปอร์ตนะครับ อันนี้คือน้ำหนักเบรก การ set sense ของเบรกนะ ปรับเป็น comfort พอนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากมายนะเนี่ยดูดิสพง display มีเยอะแยะครับ sound เนี่ยโหมีให้เลือกเพียบเลยนะครับ sound effect เนี่ยดูนะเนี่ย virtual นี่เข้าไปได้อีก คือมีลูกเล่นเยอะมากนะครับ ว่าคุณอยากจะไปเล่นในแบบไหน อยากจะเซตแบบไหน โอ้แมคลาเรนคันนู้นนะครับ นั่นก็ดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน ตัวนู้นก็มี ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ที่วิ่งผ่านเราไป เนี่ยแต่เนี้ยลงคอสะพานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาในความเร็วปกติ มันก็จะไม่ดีด มันก็จะไม่ยุบยุบยุบ แต่ถ้าเราวิ่งมาในความเร็วเยอะๆ ยังไงช่วงล่างมันก็จะเต้นอยู่แล้วนะครับ นี่แต่ทำมาดี อันนี้ถือว่าลงตัวนะครับ ราคาค่าตัวนี้ก็ เก้าแปดเก้า เนาะ เก้าจุดเก้าแปด แสนนะครับ ก็ยังแรงๆอยู่ แอบแรงอยู่หน่อยๆ แต่ก็ได้ฟรี หก ปีเนาะบำรุงรักษา พอได้ได้รถไซส์ใหญ่ มีระบบช่วยขับตัวเต็มก็ใช้ได้เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจ ได้เปรียบกว่า Atto ทรี เยอะคันนี้นะครับ แต่ Atto ทรี ก็ลดราคาลงไปเยอะมากๆ แต่ Atto ทรี ก็ขับสนุกกว่า พวงมาลัยแม่นยำกว่า แต่ความนุ่มนวลอยู่ที่เจ้าคันนี้นะครับ ถ้าขับแบบครอบครัวคันนี้ดีกว่า อ่ะ มาเจอนี่ด้วย บี วาย ดี Sealion หก แต่หัวใจคนละดวง อันนั้นเขาเป็นตัว ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็คือ Plug-in Hybrid แต่ของเราเป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยวก็มี Geely เดี๋ยวก็ต้องมีหัวใจดวงใหม่นะครับ ก็ต้องมีเทคโนโลยี อาร์ อี อี วี มาแน่นอนนะครับ เนี่ยพวงมาลัยเบามือนะ เข้าเลี้ยวง่ายนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปเนี่ย ท้ายเป็นพวงมาลัยแบบท้ายตัดอย่างนี้ด้วยนะ หัวท้ายตัด เวลาหมุนแล้วมันไม่มาติดขา ดีไซน์เขาออกมาดีอะรถจีนอยู่นี้ก็ต้องยอมรับครับว่าพัฒนากันมาดีมากนะ เนี่ยของเขิงต่างๆ นี่เราพาแฟนๆชมกันไปแล้วนะ ไม่พูดถึง จะพูดถึงสิ่งที่เขาพัฒนาก็คือช่วงล่างทำมาได้ดีมากขึ้น พูดถึงในเรื่องซอฟต์แวร์ก็ให้มาครบ Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย ให้มาครบเรียบร้อยลูกค้าใช้งานได้เลยเนี่ย ส่งมอบรถเมื่อไหร่ก็คือลูกค้าใช้งานได้หมด อัตราการกินไฟก็อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้ประหยัดจ๋า วิ่งจริงก็ สี่ร้อย โลครับ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งก็ สี่ร้อย โล มีให้คุณเห็นแน่นอน และรถไซส์แบบนี้ ออปชั่นแบบนี้สั่งงานด้วยเสียงได้ ก็พอเพียงเนาะ เพียงแต่คนที่มาลองเนี่ยอยากให้แฟนๆได้มาลองนะครับแล้วก็มาดูว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบในนิสัยของรถแบบนี้ ถามว่า autolifethailand ชอบหรือเปล่า ผมไม่ได้ชอบรถในสไตล์ขับนุ่มๆแบบนี้ แต่ถามว่าถ้าสำหรับคนทั่วไปดีหรือเปล่าสำหรับคนทั่วไปดีเลย นะครับ อันนี้แล้วแต่แฟนๆต้องมาลองแล้วก็มาสัมผัสกับ feeling ของเขาว่าใช่หรือเปล่าแต่ช่วงล่างเดี๋ยวเข้าคอสะพานนะผมไม่ยกนะ เห็นนะหลังลอย นะครับ ยังไงหลังก็ลอย ผมถึงบอกว่ามันยัง ไม่ได้ปรับมาเป็นสปอร์ตนะครับ ตรงจุดนี้ต้องเข้าใจรถว่าเขาเซตมาได้ดีไหมได้ดีแล้ว แต่ก็อยู่ในการใช้งานปกติดีขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะ แล้วก็ดีพอที่จะแข่งกับเพื่อนๆได้ ไม่ได้แย่กว่า แต่ถ้าแอบกระซิบนะ Aion V แน่นกว่า ก็ต้องแล้วแต่การใช้งานของแฟนๆครับว่าเป็นอย่างไร นะ แต่ให้มาระดับนี้ก็ไม่ถึงล้าน ก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะรถตอนนี้ถ้าถึงล้านเกินล้าน โอ้โห ค่ายจีนฟัดกันหนักเหลือเกิน นะครับ นี่มีเตือนนะครับ speed ของป้ายจราจรด้วยนะครับ เห็นนะให้มาเยอะแต่ก็ปิดได้นะ ปิดได้เปิดได้ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มามาตรฐานก็ถือว่าดี เดินใกล้รถรถเปิดให้ เดินออกจากรถรถปิดล็อกให้ ได้มาครบในราคาไม่ถึงล้าน นี่คือฟังก์ชันของรถในกลุ่มแบรนด์จีนที่ให้มาท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ แต่สุดท้ายผมอยากให้แฟนๆไปลอง ไปดูซิว่าช่วงล่างมันดีขึ้นมาจริงหรือเปล่า ไปดูซิว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานของเราหรือเปล่า ผิวสัมผัสต่างๆ เสียงเครื่องเสียงต่างๆ ถูกใจเราหรือเปล่า เงินเราเราต้องเป็นคนเลือกให้ถูกใจเราที่สุดครับ และนี่คือ autolifethailand dot tv กับ Geely ex five ครับทำมาดีมากขึ้น ลูกค้าได้ประโยชน์มากขึ้นกับช่วงล่างใหม่ตัวนี้ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ลากันตรงนี้เลยครับ แดดร้อนอย่างนี้ไม่ไหวครับ ออกไปปิดรายการข้างนอกตัวเหี่ยวแน่ๆครับ สวัสดีครับ